สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาบอกเทคนิคการใส่เสื้อผ้าสำหรับคนที่ตัวเล็กแต่ว่ามีพุงนะคะ เป็นคนที่มีส่วนทรงองค์เอวนะคะ แต่ว่ามีพุงด้านหน้า เพราะว่าเกิดจากปัญหาระบบขับถ่ายเป็นระยะเวลานานนะคะ แล้วก็เกิดการสะสมของไขมันนะคะ ก็เป็นคนที่แบบ ขี้เกียจออกกำลังกายนะคะ แล้วก็เป็นคนชอบกินหวาน เป็นขนมปังอะไรเงี้ย แต่เราดูแลร่างกายของเราไม่ได้ เราก็จะมาหาวิธี พรางหุ่นของเรานะคะ ว่าใส่เสื้อผ้าแบบไหนถึงจะ รอดนะคะ แล้วก็ใส่แบบไหนไม่รอดสำหรับคนที่ ผอมแต่ว่ามีพุงนะคะ คนที่มีพุงตัวเล็กนะคะ จะไม่เหมาะกับการใส่กระโปรงทรง A รัดรูปนะคะ เพราะจะเน้นสัดส่วนด้านหน้าชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ เหมาะกับการใส่กระโปรงพลีทนะคะ แล้วก็กางเกงเอวสูงนะคะ เรามาดูวิดีโอตัวอย่างนะคะ แต่ว่า วิดีโอบางภาพจะไม่ชัดนะคะ เพราะว่าถ่ายจากเครื่องอื่นแล้วก็ส่งมาอีกเครื่องหนึ่งนะคะ ก็ขออภัยในความผิดพลาดนะคะ เรามาดูวิดีโอน่ารักน่ารักกันดีกว่าค่ะ วิดีโอก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจการทำวิดีโอต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ